เงี้ยว สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Thief Simulator กับ part ที่ 17 กันแล้วนะฮะ แล้วก็เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้มาที่บ้านผีสิงหลังนี้นะครับ ซึ่ง มันไม่เชิงว่าผีสิงหรอกมันแค่หลอน <laughs> มันแค่หลอน แต่ว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกประหลาดก็คือเข้าไปปุ๊บนี่ฝนตกปั๊บเนี่ยผมก็เลยลองไปศึกษาข้อมูลมานะว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะจริงๆแล้วไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อต้อนรับวันฮาโลวีนของปี 2019 มั้งเธอผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าพอพ้นช่วงวันฮาโลวีนไปเนี่ย มันก็จะไม่มีปรากฏการณ์เจออะไรแปลกๆในบ้านนะแต่ว่านั่นนะเห็นไหม หัวฟักทองใช่ ผมไปปรับเวลาในคอมผมเนี่ยให้มันเป็นเดือนตุลานะซึ่งก็คือแถวๆวันฮาโลวีนนี่แหละ นะแล้วก็ลองกลับมาดู <laughs> ประมาณว่ากูยอมเปลี่ยนเวลาคอมกูเพื่อมาดูผีเลยเนี่ยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีผีนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเจอนี่ผมคงจะไม่เล่นแน่นะ ผมกลัวเกมผีมากเลยครับประมาณว่าเกมเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่าอะไรเนี่ยผมพอจะไหวนะแต่ว่าถ้าไอแบบมาตุ้งแช่อะไรเงี้ยไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวจะเล่น แต่ว่าเอ้ยเปิดไฟฉายดิแป๊บหนึ่งครับไหนๆก็มาแล้วสำรวจซะหน่อยฮาโลวีนเฉยๆเองครับมันยังไม่ใช่ผีอะไรหรอกเนอะ คิดว่างั้นเนาะ งั้นเดี๋ยวไปเช็คในบ้านดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับแหมคราวนี้ <laughs> มึงต้องมาแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า เหมือนผมจะเคยเห็นนะครับไปเห็นของฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นไอ้นั่นนะครับมันเป็นอะไรนะ เป็นรูปปั้นหรือเปล่าเป็นรูปปั้น น่าจะใช่นะรูปปั้นวูดูเอ๊ะ ตรงนี้มันก็ไม่มีเทียนนะตอนที่ว่าเราเล่นครั้งแรกอ่ะมันไม่มีเทียนแต่ว่าไอ้เนี่ยมันมีเฉยเลย ชัดเจนเลยนะครับว่ามาแล้วอิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชบ้านหลังนี้แม่งโผล่มาแล้ว แล้วก็กีตาร์ก็หายไปแล้วโดนไปเรียบร้อยไม่เกี่ยวนี่ไงรูปปั้นอ๋อมันไม่ใช่รูปปั้นมันเป็นหุ่นนะครับ มันบอกขอกอดหน่อยเหงาไม่กูไม่กอดมึง มึงเหงาแต่กูหลอน นะครับนี้อีกตัวหนึ่งสวัสดีครับ ก็สวมกอดด้วยคนไม่เล่นด้วย โอ้โห <laughs> ดูมันแอบเดียวมึงแอบแบบใครมาเยี่ยมบ้านเหรอผมแค่มาถ่ายทำสกู๊ปพิเศษแบบเฮ้ย เดี๋ยวนะของมันเรืองแสงด้วย ไอ้เดี๋ยวเข้าไปไม่ได้ เด็กนี่มันน่าจะเก็บได้นะผมว่า ถอยไปหน่อยได้เปล่า เดี๋ยวนะเป็นหุ่นไม่ใช่เหรอมึงหยิบออกไปไม่ได้อะเนี่ยมันไม่ยอมให้ผมเข้าไปวะกันผมขโมยเด็กเหรอ ไม่เอาก็ได้ถ้างั้นอันนี้ประตูเปิดได้ ตรงนี้ไม่มีอะไรโอเค เฮ้ย เฮ้ยไฟฉายดับเอง <laughs> ไฟฉายดับเองเมื่อตะกี้ผมไม่ได้กดปิดนะมันดับเองตรงเนี้ย เอาแล้วเฮ้ยมึงเล่นอะไรกูหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย <laughs> เอ้ยหุ่นหายไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ หุ่นหายไปไหนอ่ะ แล้วเมื่อกี้ไฟฉายดับเองด้วยโอ้โหกูวิ่งออกทันไหมเนี่ยวิ่งออกบ้านทันไหมเนี่ย เด็กๆเนี่ยขโมยเด็กๆได้ หวังว่าตอนขโมยอีเด็กดอกนี่ เจ้าของเขาคงไม่กลับมาใช่ไหม หยิบใส่เป๋าได้เลยนะอุ้ยโอ้กระเป๋าเต็มว่ะน่าจะเอาของไปเก็บก่อนนะเนี่ยลืมไปเลยครับกูเตรียมล่องหนแล้วกันนี่แน่คนหลอกผี เข้ามาเลย แล้วก็โอ้ย ยืนตรงนั้นด้วยโอ้ มึงอย่าเดินเข้ามา <laughs> มึงยังไงก็ได้นะแต่มึงอย่าขยับก็พอมึงนิ่งๆไปเลยเป็นหุ่นไปเลย อย่าเข้ามาใกล้พี่ก็พอ ตรงนี้ก็มีอีเด็กดอกครับ ผมขอน้องคนนี้นะครับ เอาแล้วอีเด็กนี่ก็เล่นกูแล้วมึงหยิบเสพเอาแม่งเลยอ้ายกระเป๋าเต็มไม่กูต้องกลับไปอีกรอบอ่ะเนี่ย ต้องของไปขายก่อน อีเด็กดอกนี่มันหัวเราะอัดหน้าผมด้วยเมื่อกี้ เด็กดอกมันของมันเต็มอะลืมเอาของไปขายเลย เงี้ยวเย้ย เสียงดังไปเสียงดังไปเงี้ยว <laughs> วิ่งออกแล้ว โอ้โหแล้วของเต็มอะลืมจัดการของไปเลย ซวยใช่ไหมกูไม่อยากเข้ารอบสองเลยเนี่ยอยากออกแล้วออกเลย <laughs> ออกแล้วออกเลยได้ป่ะ เดี๋ยวขอเอาของไปขายก่อนแล้วกันไม่ก็เอาของไปเก็บบางส่วนผมว่าอีเด็กดอกเนี่ยมันน่าจะ เอาไปขายแบบเอาไปประมูลขายได้นะผมว่าเดี๋ยวลองเอาอีเด็กไปเก็บไว้ในตู้ก่อนแล้วเดี๋ยวลองไปดูครับมีการประมูลไหม เหมือนเดี๋ยวอยากซื้อ Annabelle <laughs> ชิบหายแล้วซื้อไปตั้งโชว์ที่บ้านเหรอระวังนะค่ำๆเดี๋ยวน้องเขาจะลุกขึ้นมาคุยด้วยกดดูช่องกระเป๋าแล้วก็ทิ้งไว้ที่บ้านนี่แหละเอาให้มันรอเล่นที่บ้าน <laughs> ตั้งไว้ก่อนนะน้องเดี๋ยวพี่ค่อยกลับมารับ แต่มีของให้แฮกไหมจะได้ขายทีเดียวเลย ไม่มาเป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่ ไม่มีแฮะงั้นไปเอาไปขายร้านลุงครับเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงรอรับซื้อของเฮี้ยนๆได้เลย <laughs> ผมจะขายตุ๊กตาเด็กหลอนในบ้านเมื่อกี้มันหัวเราะอัดแน่ผมด้วย ไม่อย่านะ อย่าเอามาขายเชียวเนาะถ้ามันประมูลในเน็ตไม่ได้ผมก็ค่อยเอามาขายลุงนี่แหละน่าขำๆแต่ลุงบอกกูไม่ขำด้วย ขนลุกไปหมดแล้วนาฬิกาทอง 2,000 ไอ้นี่ แจกกันขายได้7 เหรียญ ปืนตะปูไปเก็บ แล้วก็ไปครับไปขโมยอีเด็กดอกต่อ <laughs> แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวนะอาจจะ 3-4 ตัวแต่ว่าผมว่ามันไม่น่าจะเกิน5หรอกเพราะว่าของแบบเป็นคอลเลกชันเนี่ยส่วนใหญ่จะ5นะครับหรือไม่ก็4แต่ว่าถ้าเกิดเกิน5นี่ก็ หลอนกันหน่อยนะเพราะต้องค้นทั่วบ้านเลย แต่ว่าเรามาเพื่อสืบค้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอนี่มันช่วงรายการล่าท้าผีนะโจรล่าท้าผี พอดีว่าผมขโมยของเนี่ยมันน่าเบื่อไปแล้วอ่ะมันไม่ค่อยเร้าใจอ่ะเราต้องทำอะไรที่มันแตกต่างนะ ก็คือเปิดรายการล่าท้าผีในบ้านหลอนเพราะแต่ บ้านนี้มันมืดจังวะเนี่ย ปกติมันต้องสว่างโอ้ยช่างมันเถอะมา บ้านอีเด็กหลอนนี่ต่อ บ้านหลอนซ่อนเฮียนโอ้ยชนยับ เปิดเครื่องล่องหนแล้วก็เดินเข้าไปแบบเปิดไฟฉายด้วยส่องอัดหน้าจี้แม่งรีบออกไปได้แล้ว ผมว่ายามสองคนนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่คนก็ได้นะครับเขาอาจจะเป็นวิญญาณที่ ไม่รู้ตัวว่าเขา <laughs> ได้กลายเป็นวิญญาณไปแล้วแล้วเขาก็มาเดินหลอน ให้เราหลอนเล่นโอ้ยติดอะไรเนี่ย เปิด ปึ๊บคลายเครื่องล่องหนมา ตามหาผีโดยเฉพาะ เปิดมาจ้องตาฉันสิป่ากูล้อเล่น ผมทำไปงั้นแหละ นี่ หัวเราะหัวเราะกูอุ้มแม่ง <laughs> อุ้มไปเลยมึงขำอะไร ขำนักก็ไปอยู่ร้านลุง ไม่ก็ไปอยู่โรงจำนำซะ ไอ้นี่อีกแล้วเฮ้ยไฟดับอีกแล้ว กูขอละไม่เล่นอย่างนี้นะอีตัวนี้คือมันแอบอะมันชอบแอบลักหลอนซ่อนเงื่อน ลักหลอน ส่วนอันนี้บอกเอาเก้าอี้มาตั้งตรงนี้สิเรามีเรื่องมาคุยกันหน่อย กูไม่คุย นั่งตอบอะไรคนเดียวเงาๆ นะครับเฮ้ย ไปยืนตรงอื่นไม่ได้เหรอพื้นที่มีตั้งเยอะแยะ โอ้ยติดอะไรเนี่ยโอ้ ตรงนี้เอ๊ะห้องสะอาดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าผมคิดไปเองอะปกติมันต้องรุงรังกว่านี้สิ มันต้องแบบนี้ครับมันต้องแบบนี้มันต้องเละๆแบบนี้ใช่ แต่ว่า ตรงนี้มึงอย่านะ หันควับนี่โอ้ยอีเด็กดอก เดี๋ยวนะ ล้มสองลุกขึ้นนั่งสาม มึงจะสื่ออะไรหรือเปล่า เช่นแบบ ฉันต้องการคนล้มสาม <laughs> คนล้มสามคนน่ะมันไม่ครบคู่ นั่งสามก็ต้องมีล้มสามใช่เปล่าแต่ว่าตอนนี้ล้มแค่สองเองอ่ะต้องการล้มอีกหนึ่งหมายถึงกูหรือเปล่ากูไม่ใช่ใช่ไหมเด็กหรือเปล่าเด็กให้เด็กนอนล้มไปนะ เฮ้ย นิดหน่อยนิดหน่อย แน่ทำมันยิ้ม บอกเลยพวกมึงไม่หลอนเท่ากับไอตัวด้านล่างหรอกนะที่แบบดับไฟกูเองเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันดับก็จริงแต่ว่ายังมีแสงเทียนอยู่ ทำให้กูหลอนไม่ได้หรอกตบแม่งเลยเดี๋ยวโคบาฟาดแม่ง ฟาดเสร็จแล้วเดี๋ยวมันลุกขึ้นมาบีบคอดิ จะทำไงวะนั่น โอเคเราได้เด็กดอกมา3ตัวแล้วนะครับ ห้องนี้มีไหมไม่มี ตรงนี้หมดแล้วเนาะ เราจะหมดแล้วแหละงั้นผมว่า เดี๋ยวชั้นใต้ดินไอ้ชั้นนี้แหละชั้นนี้แหละที่ผมอยากจะรู้อยากจะเห็นแล้วก็ฟักทองรู้สึกเดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้มันเดินอ้อมมาได้เอ้ยเดี๋ยวเครื่องลงหุ่นแป๊บหนึ่งครับ ฟักทองมันก็ไปขายได้นะครับเนี่ย เย้ย ตอนหยิบมันไม่ล่องหนนี่หว่า ออกไปแป๊บ ไม่ทันเห็นครับไม่ทันเห็น แล้วก็โยนออกไปก่อนเลยฮึบกระโดดไม่ถึงว่ะมันหนัก ชั้นใต้ดินนี่แหละ ที่ผมอยากจะลงไปสำรวจมาก เพราะอันนี้เราปรับโซนเวลาแล้วเพราะงั้นมึงต้องมีอะไรมาใหม่แน่นอน โยนไปก่อน ตรงนี้หนึ่งฮึบ แล้วก็เฮ้อ จ้า ไปเลยสองมีแค่สองเหรอมันต้องมีสามสิฮะเดี๋ยวค่อยเช็คชั้นใต้ดินนะขอ เอ้ยนั่นอะไรส้มๆอ๋อคงจะไม่ใช่ฟักทอง ผมว่าฟักทองอีกอันหนึ่งมันต้องอยู่ในเขาวงกตครับ เดินหาแป๊บหนึ่งนะ เขาวงกตครับเขาวงกตลองหุ่นด้วยเอ้ยมีหุ่นด้วยอยู่ในเขาวงกต ขีดสลักอะไรแปลกๆด้วย ใจเย็นนะ ในนี้คงจะไม่มีตัวอะไรมา jump scare อยู่ด้านล่างใช่ไหมเพราะมึง jump scare กูไม่ได้หรอกเพราะกูอยู่ด้านบน กูจะรู้ทันพวกมึง เพราะงั้นหลอกแดกหัวพี่ไม่ได้หรอกครับไหนวะ ฟักทองมีแค่สองจริงเหรอ ผมรู้สึกว่าในเว็บการประมูลเนี่ยมันเหมือนจะมีการซื้อหัวฟักทองด้วยนะ หรือว่ามันมีแค่สองวะ อาจจะมีแค่สองก็ได้มั้งโอเคงั้นก็ ไปชั้นแห่งความลับกันนะโจรโง่ๆกับห้องใต้ดินแห่งความลับ เอาเด็กดอกนี่แล้วเหรอ เรื่องแสงวิ่งวิ่งมาเชียวนะ เหมือนเราให้กูปล้นแต่ว่า มีแค่นี้เหรอ เด็กเนี่ยนั่งอยู่ตัวเดียวครับ เหมือนเชื้อเชิญให้เราเก็บยังไงอย่างนั้นอ่ะ พอเก็บปุ๊บเราจะมีอะไรพุ่งมาหรือเปล่าอ่ะ งั้นเอาแบบไม่เกรงใจแล้วเนาะฮึบ ไม่เป็นไรลองหนอยู่ตอนนี้ผีมองไม่เห็น นะ ผีมองไม่เห็นหรอก ออกอย่าปิดอย่าปิด <laughs> ผมเสียว่าตอนจะออกเนี่ยแล้วมันปิดอัดหน้าอะไรเงี้ย กูปิดเกมด้วยคน ปิดเกมออกเลย โอเคน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนี้ ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรวะครับ มันก็หลอนก็ไอแต่หุ่นไอตัวนั้นแหละตอนที่มันดับไฟฉายเราแล้วก็พอเปิดมาอีกทีแล้วมันหายตัวไปอะไอตรงเนี้ย หลอนสุดแล้ว <laughs> ผมบอกเลย มึงคือตัวที่ทำให้กูขนตูดลุกที่สุดแล้วเอ้ยกระเป๋าตังค์ โอเคไม่โผล่มานะ เดี๋ยวแม่งไปแอบที่อื่นเลยเอ๊ะหรือมันเล่นซ่อนหากับเราหรือเปล่าครับซึ่งบอกเลยกูไม่เล่นด้วยนะกูจะกลับบ้านแล้วเอาลูกเด็กแดงไปขายงั้นไปแล้วนะ กลับแล้วนะ คงไม่มีอะไรดักกู <laughs> ต้นขากลับนะ ไปแล้วเย้เพราะมึงดักกูไม่ได้ด้วยนี่เนี่ยกูกระโดดออกรั้วแม่งเลย ไปเลยครับเดี๋ยวเอามาขนฟักทองไปด้วย น่าจะมีแค่2อันนี่แหละผมว่านะถ้ามีมากกว่านั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาละเดี๋ยวก็ไม่ค่อยอยากกลับมาเท่าไหร่เลย <laughs> แต่เพื่อตังโจรบอกต่อให้กูต้องไปขโมยในขุมนรกกูก็จะไปที่ไหนมีตังที่นั่นมีโจร ไปครับโจรคนนี้บอกเลยว่าทำงานเยี่ยงชีพ เป็นคนขยันขันแข็งนะขยันในเรื่องเชี่ยๆซะด้วยโอ้ย เย่ขโมยหัวฟักทองแล้วก็อีเด็กดอก4ตัวนะครับสรุปก็คือมี4เอามาประมูลหน่อยสิใครซื้อตุ๊กตาแอนนาเบลไปไว้ที่บ้านตรงไหม มีแบบ มีใครอยากจะ รับความเสี่ยงนี้ไปไหมค่ำๆเขาอาจจะลุกขึ้นมาคุยกับคุณนี่ไง มีคนรับซื้อด้วย 16,000เอาไปเลยไม่อยากเอาติดบ้านผม เพราะงั้นพี่เอาไปเลยนะ ว่าแต่หัวฟักทองนี่เมื่อกี้ ฮะ1 2 3 4 เดี๋ยว7ชิ้นไอ้กูไปเอา7ชิ้นเลยฟักทอง ผมว่ามันไม่น่าจะอยู่แค่ที่บ้านหลังนั้นนะ7ชิ้นเนี่ยเพราะผมก็เดินทั่วแล้วนะ แต่ว่าเจอแค่2ก็แสดงมันน่าจะกระจายไปยังพื้นที่อื่นๆด้วยซึ่งไม่หาว่าขี้เกียจแล้วเอาเป็นว่าโอเคก็ได้ตังค์มาส่วนหนึ่งเป็น 140,000 แล้วนะครับ แต่ว่าเงินนี้เอาไปทำอะไรดีนะเหรอสร้างบ้านเถอะก็อุตส่าห์ซื้อบ้านแล้วก็มีแต่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ นะครับนอนตื่นเช้าแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาครับสั่งของออนไลน์แป๊บ ของออนไลน์ตกแต่งบ้าน อย่างเช่นอันนี้เก้าอี้นะครับ โคตร abstract แล้วก็เอ้ยไอ้นี่ห้องครัว เดี๋ยวซื้อเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยว กดยับเลยเว้ย แล้วก็อันนี้พรม เอาสัก4อันนี้ตู้ หนึ่งตู้โซฟา อ๋อมันบอกของเต็มแล้วครับจะสั่งอะไรเยอะแยะขนาดนั้น โอเคงั้นรอของก็ได้โอ้ กดไอ้ตู้ทำครัวเนี่ยซะเยอะเชียวมึงจะระเบิดบ้านเหรอ ไอ้ไป โทษครับพอดีกดมาแบบลืมนึกไปเลย ห้องครัว งั้นตั้งตรงนี้ก่อนละกันห้องครัวเนาะแม่เขาให้ มี4เครื่องเอาไปจำนำทิ้งสัก2เครื่องได้ไหมฮะพอดีรีบกดไปหน่อยครับนี่เนี่ยเอาไปย่อยทิ้งซะเลย รีบกดมากไปหน่อยครับ ไปเลยอันนี้โต๊ะทำงานเดี๋ยวคงจะไม่ใช่ว่าพอเราตั้งของเสร็จแล้วเดี๋ยวของหายเองทีหลังนะเดี๋ยวโจรแม่งมาปล้นบ้านกู <laughs> กำทำสนองกันเลยทีเดียว โอเคได้แล้ว แล้วก็พรม นี่มันต้องติดเอาไว้ด้านหน้าบ้านนะติดตรงนี้เลยหนึ่งแมะก็ให้ แล้วก็ตั้งหน้าห้องน้ำด้วยก็แบบว่ามีขี้เลอะตีนมาด้วยอะไรเงี้ยก็จะได้เช็ดมันตรงนี้เลยครับ <laughs> จะไม่ได้ขี้เลอะตีนเหรอมึงไม่ล้างน้ำเลยไม่ครับล้างน้ำเนี่ยมันง่ายไปเราอุตส่าห์สั่งซื้อพรมมามันก็ต้องใช้งานซะหน่อยอะเนาะ นะครับเอามาเช็ดขี้ <laughs> เช็ดขี้ที่ตีนนะฮะมึงซื้อพรมมาโคตรคุ้ม ใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยผมคงจะไม่เอาไปซักอะแหละ แล้วก็ตั้งตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ครบ4ประตูครับตรงไหนมีประตูตรงนั้นย่อมมีพรมแล้วก็เราต้องซื้อ white paper ไอ้นี่แหละ สีแต่งบ้านมีสีสว่างสว่างแบบสีแดงอันนี้ เหมาะกับห้องทำงาน ไม่อะไม่ดีกว่าสีดำครับอันนี้ ไม่เฮ้ยแต่ว่าสีดำมันเหมาะกับโจรแบบเรานะ เดี๋ยวขอเอ้ยสีเหลือง สดใสครับ อันนี้เหมือนจะเคยซื้อไปแล้วเมื่อต้องพูดว่าเวอร์ชั่นก่อนนะเคยซื้อเอาไปแต่งแล้วสีเหลืองเนี่ย สีส้มครับสีส้มไอ้เนี่ย เอาเลยเยอะๆนี่แน่ยับยับ ชิ้นละ200แล้วก็สีเขียวด้วยไหมสีเขียว เพิ่มความสดใสครับผมจะรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาตินะฮะ แล้วก็ไอ้สีเหลืองออกเทาๆเนี่ยเอาไว้ติดที่ห้องนั่งเล่นนะครับห้องนั่งเล่นไอ้เนี่ย จัดไปแล้วก็ห้องนั่งเล่นกว้างซะด้วยซื้อเยอะๆเลย มันอาจต้องติดหลายแผ่น โอเค ซื้อเสร็จจากนั้นก็เฟอร์นิเจอร์ต่อนะฮะอันนี้ตู้วางของโจร1ตู้ตู้ใส่เสื้อผ้า1ตู้ อันนี้โซฟาแบบยาวเอาไปเลย แล้วก็เตียงนอนในโซฟาหลังแทบหักอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ table อุ้ย delivery full อีกแล้วเหรอนี่ครับไอเนี่ยเป็นตู้คอลเลกชันก็สำหรับวางของที่เราเอาไปปล้นมา <laughs> ของคอลเลกชันมันต้องตรงนี้เลยครับนี่แน่ ปล้นตรงไหนก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้ ยกเว้นใหญ่ๆแบบนี้นะตั้งไม่ได้อันนี้ตู้ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์โซฟาตรงนี้ติดทีวีเข้าไปนะครับ แล้วก็เตียงไอเตียงเนี่ยต้องเอาไปไว้ตรงนู้นนะครับไปไว้ห้องด้านในสุดเลยด้านในเนี่ยไอห้องเนี่ยคือห้องนอน แต่กูวางเตาทำครัวไปแล้ว เตาทำครัวเอาไปไว้ห้องตรงนี้ไงตรงเนี้ยเตาทำครัวสวยห้องเนี้ยห้องนอนดีกว่านะครับ ไกลๆหน้าต่างไว้ก่อนนะครับเวลาโจรเข้ามานี่เราจะได้รู้ว่าผมรู้ว่าโจรมันจะเข้ามาทางไหนก็เลยต้องวาง <laughs> เตียงดักเอาไว้ก่อนระวังมึงเข้ามาตรงนี้เลยดักทุบหัวแม่ง ตรงนี้เตาทำครัวโอเค แต่ของ มีแค่นี้เหรอผมเหมือนจะสั่งซื้อ พวก white paper มานะ white paper ไปไหนวะ เอ้ย paper หาย white paper ผม ที่แต่งบ้านน่ะหรือว่าอยู่ในตัวเลยอ๋อ มันอยู่ในตัวเลยนะครับอ้าวซะงั้นตอนแรกก็นึกว่ามันส่งมาแล้วเข้ามาที่ตัวได้ยังไงกันเนี่ย นี่ไงมันแปะติดแบบนี้ได้เลยนะอุ้ยสีส้มสวยเนี่ย แต่เหมาะกับห้องนอนดีกว่าห้องนอนห้องนอน ติดห้องนอนติดห้องนอน มึงช่วยขยับ ช่างมันเถอะ เมะเข้าไปตรงนี้เมะ ตรงนี้ เมะโอ้โหโคตรเปลืองกระดาษ ตื่นมานี่แบบแสบตากันเลยครับเห็นแล้วแบบโอ้ยพระอาทิตย์ดวงที่สองในห้องกูอ้าวไม่พอ เอและต้องสั่งเพิ่ม แต่เดี๋ยวก่อนสั่งเราขอติดที่ห้องนั่งเล่นก่อนด้วยคือเรื่องของขันเนี่ยจะได้สั่งทีเดียว เงะ เอ้ยเดี๋ยว นี่แน่ คือถ้าเกิดเพื่อนบ้านเข้ามาถามเนี่ยอุ้ยทำไมตกแต่งห้องสวยจังเลยค่ะมีไอเดียตกแต่งบ้านมันจากไหนเลยฮะอ๋อผมเข้าไปปล้นบ้านเพื่อนเข้ามาครับแล้วก็เห็นว่าบ้านเพื่อนเขาสวยดีก็เลยมีไอเดียมาจากตรงนั้นแหละ แล้วเพื่อนบ้านก็จะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับกูเลยเยี่ยม ติดเสร็จครบครับมาแต่เหลือกี่แผ่นเนี่ย เหลืออยู่กี่อันไม่รู้ครับเอ้ยเหลืออันนึงหรือเปล่าถ้าเหลือชิ้นนี้ซื้อมาโคตรเป๊ะเหลืออยู่ชิ้นนึง ไม่ใช่ได้เลยเนี่ย ซื้อมาโคตรพอดีครับเพราะแต่สีเขียว ตรงนี้เนี่ยติดข้างนอก มันต้องดำๆทมิฬหน่อยเหมาะกับโจรแบบเราอะ สีเขียวแน่เนี่ยอ๋อ <laughs> ต้องเปิดไฟฉายดูคือถ้าไม่เปิดไฟบ้านกูนึกว่าสีดำบ้านนี่ลังโจรชัดๆก็ถูกต้องครับเพราะบ้านเราก็บ้านโจรนี่แหละ มาเปิดไฟหน่อยละกันเปิดไฟ หลอนจัง นึกว่าบ้านผีสิง อุ๊ยสีเขียวขาดอีกประมาณสัก ซื้อมาสัก4แล้วกันสัก4เอ้ยไม่ดิตรงนี้อาจจะ1 2 3 4สัก5สัก5สัก5ส่วนสีส้มก็สัก3โอเคแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ อันนี้เป็น table ขนาดเล็กหรือเปล่าวะคือมึงจะหมุนทำไมมึงพลิกให้กูเห็นหน่อยได้ไหม มันหมุนแล้วเราหมุนดูก็ไม่ได้ด้วยนะโอ้โหแบบว่าโอ้อะไรเอ่ยทายซิกูมาซื้อของกูไม่ได้มาเล่นตอบปัญหาชาว อีดอกดูมันหมุนเนี่ยแล้วเราหมุนดูไม่ได้ด้วยเนี่ย นี่มาเพิ่มแล้วซื้อโคตรเรือนเนี่ยบอกเลย โคตรเยอะแยะตั้งตรงนี้นะฮะ แต่ขาดทีวี ไม่อยากซื้อซะด้วยต้องปล้น <laughs> ต้องปล้นแล้วเอามาติดเอาไว้ที่บ้านเราอ่ะ อันนี้ด้วย อันนี้เป็นโต๊ะนะครับโต๊ะแบบหรูๆถ้าตั้งของอะไรหนักๆมากๆนี่ก็แตกครับ แตกละเอียด เมะ อย่างนี้ตรงนี้เหมือนเก้าอี้นะครับนั่งพักตั้งไว้หน้าห้องน้ำแล้วกันเหมือนกับว่า เวลามีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมบ้านแล้วก็มีคนปวดขี้เนี่ยประมาณ 3-4 คนนะแต่ว่าห้องน้ำเราเนี่ยมีอยู่แค่ห้องเดียว ก็ต้องนั่งเพื่อรอคิวนะครับเป็นไงใส่ใจถึงเพื่อนบ้าน แล้วก็ตู้เย็นหิวเมื่อไหร่ก็มาเปิดเด็กเอาละกันนะครับ นี่ ตรงนี้ มียางๆไว้ห่างกันห่างกันหน่อยเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวมัน spark กันเปิดแก๊สปุ๊บแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดไฟฟ้าสถิตตรงตู้เย็นนี่เปิดแล้วระเบิดดุ้ม บ้านกูเป็นโกโก้คันไม่เอาอะก็เลยต้องห่างๆไว้หน่อยอันนี้โซฟาแบบหรูเอาสักหน่อย 5,200 แน่ นี่อะไรวะเนี่ย ได้โปรดเถอะมึงหมุนมาให้กูเห็นหน้าหน่อย ในโต๊ะกับข้าว แล้วก็มีโซฟาตรงหัวมุมนี้ด้วยนะครับสำหรับปาร์ตี้สังสรรค์นั่งคุยกันก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เป็นไงเริ่มลกๆเลยนะ <laughs> เริ่มลกๆแล้วนะเนี่ย แล้วนี่ก็โอ้ยโซฟาจะเยอะไปไหนวะเนี่ยอันนี้ต้องเอาไปตั้งที่ห้องนั่งเล่นของเรานะครับ พอดีผมไม่เห็นรูปร่างมันไงก็เลยสั่งซื้อมาซะเยอะ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าจุดพักผ่อนคลายเรานะครับนั่งแบบพระราชาเลยทีเดียวแบบว่าจิบหนังสือนิยายมาอ่านอะไรอย่างงี้ อันนี้โต๊ะกินข้าวเลยแล้วกันครับ โต๊ะกินข้าว แม่ง โต๊ะกินข้าวยังรู ส่วนนี้ตั้งตรงหัวนอนตู้แต่ว่าเตียงไม่กากยังไม่ได้เตียงสั่ง table มาอีกแล้วไม่เห็นรูปลักษณ์ด้วยอะไรเอ่ยกูซื้ออย่างนั้นแหละนี่แน่กูค่อยมาดูเอาตอนซื้อก็ได้หงุดหงิดนะแม่งหมุน หมุนซะดูยากอันนี้ฟุ้งฟริ้งมาเชีย เฮ้ยเก้าอี้ไอ้นี่เก้าอี้ทำงานเอา เก้าอี้ห้องครัวโอ้ยซื้อไม่ได้ เต็มอีกแล้วเหรอ อันนี้ลิ้นชักนะครับลิ้นชัก นี่แน่ตั้งตรงเนี้ยลกๆ <laughs> เก้าอี้พอดีเมื่อกี้ซื้อเก้าอี้กินข้าวมาไม่ทันนะพอดีของมันเต็มซะก่อน ก็เอาเก้าอี้ทำงานไปก่อนแล้วกันนะนี่แน่นั่งแดกข้าวกับเก้าอี้เนี่ย รู้นะรู้แบบสไลด์แล้วก็ปืนตะปูด้วยปืนตะปูพอดีผมไม่มีใบอนุญาตพกปืนนะครับผมก็เลยต้องใช้ปืนตะปูเอาไว้ก่อนแล้วกันตั้งเอาไว้ตรงหมอนนะครับเผื่อว่ามีโจรบุกบ้านก็จะได้หยิบมายิงมันเลยไม่เป็นไรตายเหมือนกันปืนตะปูแค่ต้องซ้ำเยอะๆหน่อย paper นะครับมาขอเป็นสีเขียวใหม่หน่อยสินะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ สีเดี๋ยวนะผมซื้อสีเขียวอีกแบบหนึ่งมาไม่ใช่เหรอ แล้วไม่มันกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ หรือเราซื้อสีเขียวแบบนี้มาอยู่ก่อนแล้ววะ เอ๊ะหรือว่าที่เราซื้อคือ สีเขียวแหละแต่ว่า คือตอนเป็นรูปแบบนี้เนี่ยสีเขียวสดนะแต่ว่าพอตอนติดกำแพงเนี่ยสีเขียวดำซะงั้น พวกข้าหลอกต้มกันนี่หว่า คุณหลอกดาวอ่ะ โอเคงั้นก็ช่างมาเถอะ สีนี้ก็ได้แล้ว ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ้านเราประมาณนี้ก่อนก็พอเฮ้ว่าแต่รถ ไอ้นี่นี่ไงมากด E เอาไปขึ้นเขียงได้นะครับเตรียมแยกส่วนแต่ไอ้รถคันนี้เนี่ยเหมือนเราจะ แยกส่วนไม่ได้แฮะมันก็น่าอยู่เพราะว่าดูดิครับชิ้นส่วนนี้คือเหล็กกล้าแท้ๆเลยโคตรแน่นสงสัยมันต้องเอาไปขายแบบเป็นคันเลยก็ได้มั้งเดี๋ยวลองเอาไปขายที่จังหยาดนี่ไง มาครับ สวัสดีครับพี่ เอาอะไรมาขายวันนี้ เอารถครับพี่ รถนี่ไง skid loader ขายได้คัน 3,000 นะครับจัดไปเลยละกันแล้วก็รถซุปเปอร์คาร์อีก 2,000 ไปเลยขี้เกียจแยกส่วนแล้วไอ้นี่ด้วยรถเก๋งไปเลยไม่อยากแยกเลยครับยังเหนื่อย อันนี้ชิ้นส่วนรถนะฮะไปเลย โอ้ได้มาอีกเป็น 96,000 นะครับ ส่วนหัวฟักทองผมคงจะไม่หาเพิ่มมาแหละนะขี้เกียจตั้งหลอนๆไว้นี่แหละ ก็สำหรับเกม Thief Simulator นะครับคงคิดว่าเป็น part สุดท้ายแล้วแหละนะผมคงจะไม่เล่นต่อแล้วแหละนะครับก็เอาไว้นะรอติดตามภาค 2 กันเลยทีเดียวเลยละกันนะฮะซึ่งจะมาวันไหนปีไหนเดือนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ได้บอกรายละเอียดเอาไว้นะถึงวันปล่อยเกมนะแต่ว่ามีภาค 2 มาแล้วนะครับ ผมก็จะรอเล่นภาค 2 เลยทีเดียวเลยละกันนะก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะฮะ